ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภู ชาแนลนะฮะ วันนี้นะครับ บุญบ้านหนองนกเขียน ตำบลหัวนาคำ โอ้ ไม่ใช่นะ ตำบลนายูง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรนะครับ ก็มา เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาล้มวัวนะฮะ ก็เลยจะมาแบบว่าย่างนะครับ ให้มันแซ่บๆ นะ FC อย่างนี้นะฮะ หอบมาแต่ไกลเลย 50 กิโล <laughs> โอ้โห มากินเนื้อนะครับ FC วันนี้นะครับ เบียร์สักห้าลังนะฮะ เบียร์ช้าง <laughs> นี่นะครับ อันนี้ 500 เป็นปะ
500
500 นะ
เห็นปะ 500
เยอะอยู่นะครับ ย่างกินนะครับ ก็รอให้คนอื่นมาด้วยเนาะนะฮะ FC
ไม่ได้คือละมานี่
ไม่มีใครมานะฮะ
แม่มึงเท่าไหร่กูบอกแม่คือเบื่อแม่
โอ้ มันไกลอยู่เด้อ
น่าละแม่มึงมา
จังละ นี่นะครับ บรรยากาศนะฮะ อันนี้ก็ทำครัวกันอยู่ อันนี้ลาบไก่ด้านนี้นะครับ มีทั้งไก่ มีทั้งเนื้อนะครับ วันนี้เต็มที่ บุญเนาะ บุญบ้านหนองนกเขียนนะครับ ก็มีนะครับ สังสรรค์กันนะครับ มาเอาบุญนะฮะ ล้มวัวเนี่ยนะครับ เนื้อวัว
ถ่าย ถ่ายละถ่าย
ยอด
ปาดโอ้ คือหล่อแท้
นะครับ
แม่นี่
ครับผม แม่นะฮะ นี่นะครับ
บ้านกกอกนี้ นี้บอก
นะครับ
ถ้าพัดไปพัดมาบอก
ฮะ
พ่อมันก็ถ่ายเนาะ
ถ่าย ถ่าย ถ่ายติดเบิด เออ
เอาถ่ายอยู่บ่รู้ละ
ถ่าย ค่อยถ่ายแล้วเนี่ย
ถ่ายแล้ว บ้านกกอก
ถ่ายเอาไปกิจการ
นี่นะครับ ก็นะครับ วันนี้บุญเนาะนะครับ ก็มา
มาจากระยองฮี
เพิ่งมาจากระยอง
จ้ะ
มามื้อนี้แม่นปะ
จ้ะ
อ๋อ นะครับ
เออ มามื้อนี้
ถ้ากลับเมื่อเลย กลับเมื่อเลยเนี่ย
กลับพรุ่งนี้เช้าค่ะ
กลับพรุ่งนี้เช้านะครับ
ถ่ายเวลาถ่าย
เดินทางจักโมง
เฮานี่ไม่ได้เข้าบ้านดอก
ตี 2
ตี 2 โอ้ เจ้าตื่นไหวอยู่เนี่ยนะ
ไหว
ไหววะ
สู้
อ๋อ
สู้เพื่อลูก
เอาสู้เพื่อลูกนะฮะ
อันนั้นก็อยู่กับจอมาถูกก็ดี
แม่สู้เพื่อลูก
สู้เพื่อลูกนะ
ตี 2
ตี 2 ต้องตื่นตี 2
จ้า จ้า
แต่ว่าสังสรรค์มันเนี่ย โอ้ เจ้าลุกไหว
สังสรรค์ เอ้ย ต้องไปแล้วเนาะ
เอามา
เพื่อลูกแม่ทนได้ดูละ
ทนได้นะครับผม
เพื่อลูกแม่สู้ สู้เพื่อลูก
สู้เพื่อลูกเนาะนะครับผม
จ้า ลูกละสู้เพื่อแม่อยู่บ่
สู้เพื่อแม่นะ สู้เพื่อแม่นะครับ
สู้อยู่บ่
สู้ สู้
แม่อยู่บ่
แม่น แม่น
แม่ก็สู้เพื่อลูก
ครับผม
ลูกก็สู้เพื่อแม่
อันนี้ฟาร์มวัวเพื่อนเนี่ย
ฟาร์มอัน
วัวแม่เขียว
อ๋อนี่นะครับผม
แม่เขียว
นี่นะฮะ โกดมบ่
โกลาน
โกลานวะ
หลายเอาไป
นี่นะครับ แล้วแล้ว
แล้วบ่
แล้วเลย นี่นะฮะ ก็เป็นกิจการเนาะ เป็นวัวนะฮะ เป็นฟาร์มนะครับ ก็เวลาตอนกลางคืนนะฮะ ก็จะเปิดไฟสีส้มนะครับ เพื่อที่จะกันแมลงอะไรแบบนี้นะฮะ มืดหน่อย โอ้ย เหนื่อยนะครับ แต่ว่า นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ นะฮะ หมู่บ้านหนองนกเขียน มีอะไรอีกเนี่ย มีไก่นะครับ มืดหน่อย มีไก่เวลามันนอนแล้วนะเนี่ย แล้วก็ มีห่าน แล้วก็มีเป็ดนะครับ มืดหน่อยนะฮะ อะไรเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นพืชผักสวนครัวนะฮะ เป็นบ่อน้ำ เป็นสระนะฮะ หนองน้ำนะฮะ FC กลางคืนนะฮะ FC เนาะ มันก็กว้างขวางดีอยู่นะ อันนี้นะฮะ ร้องดังเชียว โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูแค่ชั่วคราวนะครับ นะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องบ่าวภูชาแนลด้วยครับ บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้า